เลดี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันนั้นที่ไปงานสละโสด เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่เสือกไปเอง เพราะอีพี่สาวคนสนิทเอาไปด้วย เจ้าของงานก็งงเป็นไก่ตาแตก แถมไปก็ไม่ให้เกียรติเจ้าของงานเขา ไปเด่นกว่าเจ้าของงานเขาอีก ไปเอาชุดพอดเข้ามาใส่อีก สภาพ หนามั่นหน้าเนาะ ไม่มีมารยาทเลย ฉันก็ว่าอยู่ ขโมยซีน เขาแต่งงานครั้งเดียวนะ ส่วนหล่อนเนี่ย หลายครั้งแล้วนะคะ ผัวเมืองนอกเขาถือนะ การให้เกียรติในวันสำคัญของเขา อย่าว่า น่าอายมากนะ คนชวนไปคืออะไร คิดว่าฉันพานักร้องเมืองไทยมาด้วยงี้เหรอ มารยาทเนาะ แต่ละงานใดๆคือเขาจัดงานของเขา นับหัวใช้จ่ายแล้ว ถ้างานแบบนี้ไม่รู้จักเจ้าภาพ และเขาไม่ได้เชิญร่วมงาน ฝรั่งเขาไม่กล้าไปนะคะ ถือว่าเขาลบงาน เขาลบเจ้าภาพ เห็นใส่ผ้าคลุมเจ้าสาวด้วย ก็อย่างเอ๊ะ ตอนแรกนึกว่าจะสละโสดให้นาง ที่ไหนได้ เขาจัดงานสละโสดของคู่บ่าวสาวที่เมืองนอก แต่นางไม่รู้จักเขา แต่อีพี่ของนางเสือกพานางไป ทำเจ้าภาพเขาทำหน้าไม่ถูก ยิ้มเจือนๆ และไปใส่ชุดเขา ถ่ายรูปโพสต์ชำก็คิดอยู่ทำไมกล้า ไม่มีมารยาททางสังคมเลยภัยความด้าน ความมั่น number one ก็ตามสไตล์นางนั่นแหละ ไม่มีมารยาท ไม่รู้ความ ไม่รู้สี่รู้แปดอะไร รู้แต่ว่าฉันหน้าด้าน ฉันจะทำ คนมันหน้าด้านไร้ยางอาย ตอนแรกก็นึกว่างานนาง ถึงว่ามารยาทไม่มี คนในวงการถึงไม่มีคนคบ ทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ เห็นครั้งแรกก็งงค่ะ ว่าไม่ใช่งานตัวเอง แต่ทำไมถึงไปเอาสายสะพาย กับมงกุฎผ้าคลุมผมเข้ามาใส่อีก ต่อให้สนิทกันแค่ไหน ก็ไม่ควร เพราะมันไม่ใช่งานของเรา มารยาทขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรต้องมี เห็นแล้วยังงงว่านางออกมาจากขุมไหน มารยาทพื้นฐานแค่นี้ยังคิดไม่ได้ เห็นว่าเปิดไลฟ์สดในกลุ่มสาธุ 999 ของนางด้วยนะ หนามั่นเกินเบอร์ การศึกษาไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้นเลย เปิดกลุ่มปิด แล้วไปถ่ายภาพในงานของเจ้าสาวคนอื่นอีก มันไร้มารยาทสิ้นดี มันสิ้นคิดไปแล้ว มันไม่พกมารยาทกับสมองไปด้วย ต้องบอกว่าไม่รู้จักคำว่ามีมารยาท แล้วคือเอาผัวไปด้วย งานสละโสดเขามีแต่ผู้หญิง ถ้ามีผู้ชายไปงาน คือเป็นเพื่อนสาวของเจ้าสาว อีนี่มันบ้า มันบ้านนอกเสลอ ผู้จัดคนสนิทที่พาไปนั่นแหละ ตัวดี เรื่องนี้อยู่เมืองนอกตั้งนาน ไม่รู้ได้ไง และภาพนี้คือที่สุดตรงที่ให้เกียรติเจ้าของงานคือเจ้าสาว เพราะเอาของเจ้าสาวมาใส่ถ่ายรูปฉ่ำต่อให้เจ้าสาวจะโอเค แต่ลึกๆในใจน่าจะไม่โอเค งานเขามีครั้งเดียวในชีวิต อีพังๆไปแย่งซีนหมด เห็นภาพรวมกับเจ้าสาวแล้วสงสารและเห็นใจเลย ไปแย่งซีนเขาหน้าตาเฉย ดีนะ ไม่อยู่ถึงวันแต่งเขาด้วย งามหน้าละซี่ มารยาทอยู่ตรงไหน แถวบ้านฉันเรียกว่าคนหน้าด้าน งงมาก งานสละโสดเขา มันไปใส่ที่คลุมผมเจ้าสาว เจ้าภาพเขาจ่ายเงินจัด เพื่อให้เขาเด็ดในวันสำคัญของเขา มันมีสิทธิ์อะไร ไปแต่งเหมือนเขา ควรจ่ายและจัดเองไหมสาวเฒ่า ปกติงานเลี้ยงที่เมืองนอก คนที่ไปต้องได้รับคำเชิญถึงจะไปได้ ถ้าไม่ใช่แขกเขาจะไม่กล้าไปเลย ขนาดจะไปบ้านใครยังต้องนัดก่อนเลยนะคะ จริงเนาะ เท่าที่ฟังมาแล้ว เคยได้ยินเมียฝรั่งเขาพูดกันว่า จะไปบ้านใคร ต้องได้รับเชิญเท่านั้น แม้กระทั่งไปกินข้าวก็ต้องนัดก่อน ขนาดน้องสาวเจ้านายจะมาเยี่ยมพี่ชายตัวเอง ยังส่งข้อความมาบอกและนัดกันก่อนเป็น2 วัน และระบุเวลาด้วย วัฒนธรรมฝรั่ง ถ้าเขาไม่เชิญไม่ควรไป มันเสียมารยาทมาก ขนาดเขานั่งกินข้าวในบ้าน เขาไปกับเขาไม่มีทางเรียกกิน อย่าว่าแต่บ้านคนอื่น เราจะไปบ้านลูกยังต้องโทรนัด ไปแล้วก็ทำตัวเหมือนแขกที่มาเยี่ยม เพราะเขาจะจองเก้าอี้ไว้เผื่อแขกที่มางานครบจำนวน ไม่ว่าจะงานวันเกิด งานครบรอบแต่งงาน ถ้าเขาจัด เขาจะแผนล่วงหน้า นัดเพื่อนล่วงหน้าด้วย เพราะเราจะเคยไปงานครบรอบแต่งงานพี่ชายแฟน แต่แฟนบอกว่าเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้า แฟนบอกไม่กล้าไป ไปแสดงความยินดีหลัง แล้วไปทำแบบนี้เขายิ่งถือมาก จะไปเยี่ยมพ่อแม่สามียังต้องโทรนัดก่อนล่วงหน้าเลยค่ะ จู่ๆโผล่ไปเลยไม่ได้ ถึงเรื่องมารยาทมากๆ เพราะบางทีท่านมีนัด วันนี้พี่สาวขอสามีเพิ่งกลับหลังจากที่มาเที่ยวหา และพักที่บ้านเป็นอาทิตย์ และนัดกันล่วงหน้าเป็นเดือน คือเอาจริงๆ ฝรั่งเขาถือมาก ที่จะจู่ๆไปบ้านใครโดยไม่ได้นัดก่อน แม้แต่ญาติพี่น้องยังนัดก่อน พี่น้อง ท้องเดียวกัน แม้กระทั่งลูก จะมาหาพ่อแม่ก็ต้องนัดค่ะ บ้านอื่นอาจอยู่วันบ้านสามีเราคือนัด ถ้าสามีว่างก็ต้องถามเราผู้เป็นเมียว่าสะดวกหรือเปล่าผัวตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ ต้องตัดสินใจร่วมกัน สรุปง่ายๆ เบี้ยวต้องพกมารยาทไปด้วยนะคะ เพราะเมืองนอกเขาถือเรื่องนี้มาก ก่อนจะเข้างานใครหรือไปบ้านใคร ถ้าไม่ได้นัดหรือเขาไม่ได้เชิญ ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเด็ดขาด เพราะถือว่าไม่ให้เกียรติเขาอย่างยิ่ง หวังว่ามารยาทขั้นพื้นฐานแบบนี้ เธอจะจดจำได้บ้าง อีรูปนี้แหละเธอยังงงแปลกใจว่าไปงานเขาแล้วทำไมไปใส่สายสะพายเจ้าสาว ไม่สนควรทำว่าไม่ควรทำ มันควรมีมารยาท เป็นแขกไม่ได้รับเชิญ แต่มั่นหน้าใส่ชุดเกินเบอร์ เห็นคลิป ไปนั่ง รูปจุ๊บกันแล้ว แล้วกินกาแฟกินเฟรนช์ฟรายทำนิสัยแบบนี้ทำไมสกปรกซกมก ถ้าเป็นเราผ้าคลุมสีขาวกับสายสะพายเป็นของเราแล้ว เราจะไม่ให้เขายืม เพราะเป็นของสำคัญสำหรับเรา เราจะไม่ยอมถอด อีกอย่างจะต้องไม่มีผู้ชายด้วยนะคะ มารยาทสามารถเหมือนไปงานวันเกิดที่เขาไม่ได้เรียกเชิญไปเป่าเค้กแบบนี้แหละค่ะ มารยาทขั้นพื้นฐานยังไม่มีเลย ฝรั่งเขาไม่เหมือนคนไทย ไม่ดูหน้าดูหลัง คนพาไปมันคิดอะไรของมันอยู่ ฝรั่งไม่ได้เชิญ ไม่มีใครเสนอหน้าไปนะ อันนี้เสนอไปไม่พอ สมชื่อนั่นแหละ ไปงานไหน ทางผังงานนั้น ไม่มีมารยาทในสังคม จริงๆแล้วที่นี่เขาถือนะ ไปโดยไม่ได้รับเชิญ และเจ้าของงานเขาก็นับจำนวนแขกมาด้วย ไปสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ น่าอายจริงๆ ไม่มีมารยาท